ชีวิตดีขึ้นทันทีเมื่อเลิกเปรียบเทียบกับใคร สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระหว่างก้าว Podcast กับลูน่าเกรซเช่นเคยนะคะ พื้นที่เล็กๆที่เราจะได้เรียนรู้ เติบโต และเข้าใจชีวิตไปพร้อมกันทีละก้าวค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ลูน่าว่ามันซ่อนอยู่ในชีวิตของเราทุกคนค่ะ เรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย ทั้งๆที่เราก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรผิด นั่นก็คือการเผลอไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ เคยไหมคะที่อยู่ดีๆ เราเลื่อนฟีดใน Facebook แล้วใจมันก็รู้สึกว่าแปลกๆ เห็นเพื่อนประสบความสำเร็จ เห็นใครบางคนไปได้ไกลกว่าตัวเอง แล้วในหัวเราก็แวบขึ้นมาว่าเรายังไม่ดีพอหรือเปล่า ความรู้สึกแบบนั้นมันไม่ผิดเลยนะคะ มันคือธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ เพราะสมองของเราเคยถูกโปรแกรมให้เปรียบเทียบ เพื่อให้เรารู้ว่าใครอยู่สูงกว่า ใครอยู่ต่ำกว่า ใครปลอดภัยกว่าในฝูง มันคือกลไกการเอาตัวรอดในยุคดึกดำบรรพ์ค่ะ แต่ในยุคนี้เนี่ยที่โลกเต็มไปด้วยข้อมูล โพสต์ แล้วก็ภาพชีวิตของคนอื่น กลไกนั้นมันกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทำร้ายใจตัวเอง โดยที่เราก็ไม่ทันสังเกตเหมือนกัน วันนี้ลูน่าก็เลยอยากจะชวนคุณทุกคนเนี่ยหยุดวิ่ง หยุดแข่งในสนามที่เราอาจไม่ได้อยากลงตั้งแต่แรก แล้วค่อยๆหันกลับมามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยสนามในชีวิตจริงของเราเนี่ยมันคือที่ไหนกันแน่ สนามชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ลองนึกภาพนะคะ มีคนสองคนเริ่มวิ่งพร้อมกัน คนหนึ่งวิ่งอยู่ในลู่วิ่งในสนามราบ อีกคนวิ่งบนทางขึ้นเขา เราจะบอกได้ไหมว่าใครเก่งกว่า มันแทบจะไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เพราะสนามมันต่างกันตั้งแต่แรกแล้ว ชีวิตเราก็แบบนั้นแหละค่ะ แต่เราชอบเผลอไปวัดเส้นชัยของคนอื่นด้วยแรงก้าวของตัวเอง เรามักจะลืมไปว่าแต่ละคนมีจุดเริ่มต้นที่ไม่เหมือนกัน บางคนมีโอกาสมากกว่า บางคนเริ่มจากศูนย์ บางคนเริ่มจากติดลบ สิ่งที่เราควรมองไม่ใช่ใครถึงก่อน แต่คือเรากำลังเติบโตไหมระหว่างทางที่เราเดิน นักจิตวิทยาอย่างแคโรล เดเวกเคยพูดไว้ในแนวคิดของ GrowthMindset ว่าความสามารถของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้ตายตัว มันเติบโตได้ผ่านการเรียนรู้และความพยายาม นั่นแปลว่าเราทุกคนต่างมีเส้นทางเติบโตของตัวเอง สนามชีวิตจึงไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ลูน่าชอบเรื่องของกิฟต์ค่ะ กิฟต์เป็นนักวาดภาพที่เคยหมดไฟ เพราะเธอเอางานของตัวเองเนี่ยไปเทียบกับศิลปินในโซเชียล ทุกวันน่ะเธอก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ดีพอ จนวันหนึ่งเธอก็เริ่มวาดภาพในแบบของตัวเอง ไม่ตามเทรนด์ไม่ตามคนอื่น ท้ายแล้วผลงานนั้นมันก็กลายเป็นไวรัลจนมัน จริงในแบบของตัวเขาเอง มันทำให้เราเห็นว่าการอยู่ในสนามของตัวเองมันไม่ได้ทำให้เราช้ากว่าใคร แต่มันทำให้เรามีความสุขในทุกก้าวในแบบของตัวเองต่างหากค่ะ ทำไมเราชอบเปรียบเทียบ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยอยากรู้ว่าเรามีค่าในตัวเองไหม และสิ่งที่ง่ายที่สุดในการวัดคุณค่าก็คือการเปรียบเทียบค่ะ นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า Social Comparison Theory ซึ่งบอกว่าเราทุกคนเนี่ยมีแนวโน้มจะเทียบตัวเองกับคนอื่น เพื่อหาคำตอบว่า เราดีกว่าหรือด้อยกว่า แต่ในโลกโซเชียลที่ทุกคนโชว์แต่ด้านที่ดีที่สุดของชีวิต เรากำลังเทียบเบื้องหลังที่วุ่นวายของเรา กับเบื้องหน้าที่อาจจะถูกจัดฉากของคนอื่นก็ได้ และผลก็คือเราเหนื่อย เบรเน่ บราวน์นักวิจัยด้านความเปราะบาง ท่านได้พูดไว้ว่า เรามักจะเปรียบเทียบตอนที่รู้สึกว่าเราไม่พอ เพราะในใจลึกๆของเราเนี่ยมันไม่ได้มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเรารู้สึกว่าฉันมีคุณค่าในแบบของฉัน เรายังจำเป็นต้องเปรียบเทียบไหม มันไม่จำเป็นเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าการเปรียบเทียบเนี่ยมันคือเงาสะท้อนของความไม่มั่นใจ และเมื่อเรากล้าเผชิญกับความไม่มั่นใจนั้นเนี่ย เราจะเริ่มมองเห็นตัวเองชัดขึ้น โดยไม่ต้องมองผ่านใครค่ะ ความแตกต่างเนี่ยเท่ากับพื้นที่แห่งโอกาสนะคะ เราถูกสอนให้มองความต่างเป็นช่องว่าง แต่จริงๆแล้วความต่างคือจุดเริ่มต้นของความเป็นไปได้ค่ะ เมื่อคนสองคนเริ่มทำธุรกิจพร้อมกัน คนหนึ่งประสบความสำเร็จเร็ว อีกคนช้ากว่าแต่ยั่งยืนกว่า ใครชนะกันคะ มันไม่มีใครเลยค่ะ เพราะทั้งคู่แค่ต่างจังหวะกัน ความแตกต่างคือสิ่งที่ทำให้โลกหมุน ลองคิดดูนะคะว่าถ้าทุกคนคิดเหมือนกันหมด ทำเหมือนกันหมด โลกคงไม่มีความคิดใหม่ๆ ไม่มีนวัตกรรมใหม่ ไม่มีศิลปะ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะกลัวความต่าง เราควรจะยืนอยู่กับมันอย่างเข้าใจความธรรมดาของโลกมนุษย์นะคะ นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า EmotionalIntelligence หรือว่าความฉลาดทางอารมณ์ การเข้าใจแล้วก็ยอมรับทั้งตัวเองและผู้อื่น เมื่อเรามี EQ สูงเนี่ย เราจะรู้ว่าความต่างมันไม่ใช่การขัดแย้ง แต่มันคือการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลค่ะ สัญญาณว่าคุณกำลังเผลอลงไปแข่งในสนามของคนอื่น ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันเหนื่อยเพราะสิ่งที่ฉันอยากทำจริงๆ หรือเพราะอยากไม่แพ้ใครอยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง คุณอาจจะอยู่ในสนามของคนอื่นแล้ว สัญญาณง่ายๆก็คือ 1. คุณรู้สึกเหนื่อยโดยไม่รู้ว่าทำไม 2. คุณวัดคุณค่าชีวิตจากความสำเร็จของคนอื่น 3. คุณทำสิ่งที่ไม่ได้อยากทำ แต่กลัวจะไม่ทันเขา เราอาจไม่ได้แข่งเพราะว่าอยากชนะ แต่แข่งเพราะกลัวความรู้สึกแพ้ และความกลัวแบบนั้นมันดึงพลังชีวิตของเราไปเงียบๆทุกวันค่ะ วิธีสังเกตสนามของเราเอง สนามของเราคือพื้นที่ที่เรารู้สึกเป็นตัวเองที่สุด ไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องพิสูจน์ วิธีค้นหาแล้วก็ยืนยันก็คือ ลองถามตัวเองว่า ถ้าไม่มีใครดูอยู่ ฉันยังอยากทำสิ่งนี้ไหม เขียนสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีชีวิต สังเกตเวลาที่เรายิ้มโดยไม่รู้ตัว เครื่องมือที่ดีมากก็คือแนวคิดอิคิไกจากญี่ปุ่นค่ะ คือจุดตัดระหว่างสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่โลกต้องการ แล้วก็สิ่งที่มีคุณค่า 4 จุดตัดของอิคิไกเนี่ยคือแนวคิดที่ลูน่าเคยพูดไว้ใน EP ก่อน เพื่อนๆลองไปฟังรายละเอียดดูนะคะ เมื่อทั้ง 4 อย่างเนี่ยมาบรรจบกัน นั่นแหละค่ะคือสนามชีวิตของเรา เครื่องมือฝึกเลิกเปรียบเทียบ เครื่องมือที่ว่านี้สามารถนำไปปรับใช้ตามความถนัดแล้วก็ตามความที่เรารู้สึกว่ามันถูกจริตกับเรานะคะ เครื่องมือที่ 1 ค่ะ Mindfulness ฝึกการอยู่กับปัจจุบัน ทุกครั้งที่ใจเผลอเปรียบเทียบ ลองหยุด หายใจลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันแค่เป็นฉัน อันนี้คือเครื่องมือ Mindfulness นะคะ 2. Digital Detox ค่ะ จำกัดการเสพติดโซเชียล เพราะเราไม่สามารถเปรียบเทียบสิ่งที่ไม่เห็นได้ แต่โลกออนไลน์ทำให้เราต้องเห็นทุกอย่าง อาจจะทำให้เราขาดการวิเคราะห์แล้วก็หลงไปในสนามการเปรียบเทียบอย่างที่ว่าไปนะคะ 3 ค่ะ Gratitude Journal เขียนสิ่งที่ขอบคุณในแต่ละวันค่ะ ยิ่งเราเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆรอบตัว เราจะยิ่งไม่ต้องวัดคุณค่าจากภายนอก เครื่องมือที่ 4 ค่ะ Challenge 7 วันโดยไม่เปรียบเทียบ วิธีการคือลองสังเกตตัวเองทุกครั้งที่ใจเริ่มเทียบ แล้วเปลี่ยนเป็นขอบคุณในสิ่งที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นชีวิตจะเบาขึ้นถ้าเราเลิกแข่งในสนามของคนอื่นค่ะ ลองจินตนาการนะคะ เช้าวันหนึ่งถ้าคุณตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้สึกว่าต้องทันใคร คุณจะลุกขึ้นมาเพราะอยากใช้ชีวิตไม่ใช่เพื่อพิสูจน์มัน ความรู้สึกแบบนั้นคืออิสระที่สุดเท่าที่มนุษย์จะมีได้ ชีวิตมันจะเบามากเลยค่ะ เมื่อเราเริ่มรู้ว่าเราไม่ต้องดีกว่าใครเพื่อที่จะมีคุณค่าในชีวิตของตัวเอง บางทีสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่การวิ่งให้เร็วขึ้น แต่คือการกล้าหยุดแล้วถามตัวเองว่า นี่คือสนามของชีวิตฉันจริงๆหรือเปล่า เพราะเมื่อเราอยู่ในสนามที่ใช่ พื้นที่ที่มันใช่ เราจะไม่ต้องแข่งกับใครเลย เราจะแค่เติบโตในแบบของเราอย่างสงบและมั่นคง ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องชนะใคร เพื่อที่จะมีคุณค่าในชีวิตของตัวเองค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ถึงช่วงคำถามที่พบบ่อยจากหัวข้อนี้นะคะคำถามที่ 1 ค่ะ ถ้าไม่เปรียบเทียบเลย เราจะไม่พัฒนาหรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ การเปรียบเทียบแบบสร้างสรรค์ Healthy Comparison มีประโยชน์ค่ะ แต่ควรใช้เพื่อการเรียนรู้ไม่ใช่ลดคุณค่าตัวเอง คำถามที่ 2 แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังเปรียบเทียบเกินไปหรือเปล่า คำตอบก็คือวัดกันที่ความรู้สึกค่ะ ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกว่าด้อยค่าหรือไม่พอ นั่นคือสัญญาณเตือนให้เราหยุดค่ะ คำถามที่ 3 ค่ะ ถ้าสังคมรอบข้างยังชอบเปรียบเทียบอยู่ล่ะ เราควบคุมคนอื่นไม่ได้ค่ะ กลับมาที่ประเด็นนี้ แต่เราควบคุมพลังใจของเราได้ เพราะฉะนั้นให้ตั้งขอบเขตของพลังงาน และเลือกอยู่กับคนที่ทำให้เราเติบโต ปล่อยวางในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ลูน่าขออนุญาตสรุปประเด็นสำคัญที่กล่าวมาทั้งหมดในหัวข้อนี้นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ทุกคนมีสนามชีวิตของตัวเอง ข้อที่ 2 การเปรียบเทียบที่พอดีจะทำให้เกิดการพัฒนา แต่การเปรียบเทียบมากเกินไปจะเท่ากับทำร้ายความสุขของตัวเอง 3. การยอมรับความต่างคือหัวใจของ EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ 4. ใช้สติและความขอบคุณเป็นเครื่องมือ 5. ชีวิตเราจะเบาขึ้นทันทีเมื่อเราอยู่ในจังหวะของตัวเอง ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่มันคือการเดินทางที่เราควรได้ชื่นชมทุกก้าวของตัวเอง สุดท้ายแล้วลูน่าขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะคะ ถ้าตอนนี้ทำให้ใครรู้สึกเบาขึ้น เมื่ออยู่ในช่วงเวลาของการรู้สึกว่าเปรียบเทียบ แล้วได้รับแรงบันดาลใจเล็กๆ จาก บทความในหัวข้อนี้ลูน่า ขอให้คุณนะคะแชร์บทความนี้ให้กับคนที่คุณรัก อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ Subscribe ให้กับลูน่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วพบกันในหัวข้อต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ